เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างอาหารจานอร่อย กับอาหารจานเด็ดระดับ masterpiece จริงๆ แล้วความเป็นเลิศในครัวเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันคือระบบครับ เป็นหลักการที่ใครๆ ก็เรียนรู้ได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับสู่ความเป็นเลิศในครัวไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสเต็กจานเดียวกันเป๊ะๆที่เราทำกินที่บ้านเนี่ย มันถึงได้ไม่เหมือนกับที่ร้านอาหารดีๆ เขาทำกัน อะไรคือส่วนผสมลับที่ทำให้เชฟมือโปรเขาสร้างสรรค์เมนูที่มันสุดยอด แถมยังรสชาติคงที่ได้ทุกจานคำตอบนะหรอครับ อาจจะไม่ใช่เครื่องปรุงลับๆ แต่เป็นอะไรที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ และคำตอบก็คือ มันไม่ใช่ส่วนผสมลับอะไรเลยครับ แต่มันคือระบบที่มี 3 เสาหลักค้ำเอาไว้อยู่ นั่นก็คือ 1. การเตรียมที่แม่นยำ 2. ความเชี่ยวชาญเรื่องความร้อน และ 3. เครื่องมือที่ใช่ 3 อย่างนี้แหละครับ คือหัวใจที่อยู่เบื้องหลังครัวระดับโปรทั่วโลก เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันไปทีละเสาหลักเลย ตั้งแต่เรื่องการเตรียมที่ต้องเป๊ะไปจนถึงการเข้าใจเรื่องความร้อนอย่างลึกซึ้ง และการเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงาน ก่อนที่ตอนท้ายเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเป็นเลิศออกมาได้ยังไง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลยดีกว่า การเตรียมที่แม่นยำ นี่คือรากฐานของความสม่ำเสมอและการควบคุมทุกอย่างในครัวเลยนะครับ หลายคนอาจจะนึกว่าการทำอาหารเริ่มที่หน้าเตา แต่จริง ๆ แล้วจุดเริ่มต้นของจานเด็ด ๆ เนี่ยมันเริ่มก่อนที่เราจะเปิดแก๊สซะอีกครับ และหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า mise en place ครับ อ่านว่า mise en place เป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลตรงๆว่า จัดทุกอย่างให้เข้าที่ แต่มันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่การหั่นผักเตรียมของ แต่มันคือปรัชญา คือการจัดระเบียบทุกอย่างให้พร้อมเป๊ะ ก่อนที่จะเริ่มทำอาหารจริง ๆ ลองดูภาพนี้สิครับ นี่แหละครับ คือตัวอย่างของ mise en place ที่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างถูกเตรียมถูกตวงไว้ในถ้วยของมัน พร้อมหยิบใช้ได้ทันที มันคือเคล็ดลับที่สร้างความสงบ ความนิ่งให้กับคนทำอาหารทำให้ตอนลงมือทำจริงเนี่ย มันไหลลื่น ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องวิ่งหาของให้หัวหมุนเลยครับ และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ พอมี mise en place ที่ดีเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้น รสชาติเป๊ะทุกจาน เพราะไม่มีลืมใส่ส่วนผสม ครัวก็สะอาดปลอดภัย เพราะไม่มีอะไรเกะกะ และที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือมันบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพครับ แล้วถ้าพูดถึงความแม่นยำเนี่ย เรื่องการวัดตวงก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับของแห้งอย่างแป้งนะครับ การตวงด้วยถ้วยเนี่ย แป้งมันอาจจะแน่นไปบ้างไม่แน่นบ้าง ผลลัพธ์ก็เลยแกว่ง แต่ถ้าเป็นการชั่งน้ำหนักด้วยตาชั่งดิจิตอล โอ้โห เป๊ะทุกกรัม รับรองว่าผลลัพธ์เหมือนเดิมทุกครั้ง นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมเชฟเบเกอรี่ถึงใช้แต่ตาชั่ง เอาละครับ มาต่อกันที่เสาหลักต้นที่ 2 กันเลย ความเชี่ยวชาญด้านความร้อน หรือพูดง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นรสชาติอร่อยๆครับ นี่คือช่วงเวลาที่ action จริง ๆ เริ่มต้นขึ้น ก็คือตอนที่เราเอาของลงกระทะ ลงเตาอบนี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ต้องเข้าใจก่อนว่าความร้อนมันเดินทางได้ยังไง ซึ่งหลักๆ แล้วมี 3 วิธีครับ 1. การนำความร้อนก็คือสัมผัสกันตรงๆเลย นึกภาพสเต็กที่นาบบนกระทะร้อนๆนั่นแหละครับ 2. การพาความร้อน อันนี้คือความร้อนที่มากับตัวกลาง อย่างอากาศหรือน้ำ เช่น ลมร้อนในเตาอบ และสุดท้าย การแผ่รังสี อันนี้เป็นคลื่นพลังงานเลยครับ อย่างไฟย่างจากเตาบนหรือคลื่นในไมโครเวฟนั่นเอง และที่น่าทึ่งก็คือ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดอบย่าง หรือเทคนิคการทำอาหารอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ สุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นหลักการถ่ายเทความร้อนทางวิทยาศาสตร์ 3 ข้อนี้แหละครับ จากหลัก 3 ข้อนั้น เราก็แบ่งเทคนิคการทำอาหารออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ได้ครับ กลุ่มแรกคือ ความร้อนแห้ง อย่างการย่าง การทอด เพื่อให้ได้ผิวที่เกรียมๆหอมๆ สีน้ำตาลสวยๆ กลุ่มที่ 2 คือความร้อนชื้น อย่างการต้ม การนึ่ง อันนี้จะเน้นความนุ่มชุ่มชื่น และกลุ่มสุดท้ายคือแบบผสมผสาน คือเอาข้อดีของสองแบบแรกมารวมกันเลยครับ ทีเนี้ยมีเทคนิคแบบผสมอยู่ 2 อย่างที่คนสับสนกันบ่อยมาก ก็คือ braising กับ stewing ครับ มันต่างกันยังไงจำง่ายๆเลยครับ braising เนี่ยเนื้อจะชิ้นใหญ่ ของเหลวจะน้อยๆ แค่ครึ่งๆกลางๆ ส่วน stewing เนื้อจะชิ้นเล็ก ของเหลวจะท่วมมิดเลยครับ และพอมาดูผลลัพธ์ โอ้โห ต่างกันชัดเจนเลยครับ ทางซ้ายเนี่ยคือ braising เนื้อยังเป็นชิ้นสวยๆ อยู่เลย ส่วนทางขวาคือ stewing ที่ทุกอย่างจะนัวนัวๆรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เห็นไหมครับว่าแค่เทคนิคต่างกันนิดเดียว หน้าตาอาหารเปลี่ยนไปเลย เอาละครับ เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือ เครื่องมือที่เหมาะสม ก็เหมือนช่างฝีมือครับ ต่อให้เก่งแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีค้อน ไม่มีสิ่วที่ดี ก็สร้างงานดีๆ ออกมาไม่ได้เหมือนกัน ในครัวก็เช่นกันครับ อุปกรณ์ที่ใช่คือสิ่งจำเป็นมากๆ จริง ๆ อุปกรณ์ในครัวมันเยอะมากใช่ไหมครับ แต่เราจัดกลุ่มมันได้ง่าย ๆ เป็น 4 หมวดตามหน้าที่ของมันครับ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเตรียม มีดเขียง อุปกรณ์สำหรับปรุง เตากระทะ อุปกรณ์สำหรับอุ่นและเสิร์ฟ อย่างพวกหม้ออุ่นซุป หรือแม้แต่จานที่อุ่นรอไว้ และที่ขาดไม่ได้เลยคืออุปกรณ์ทำความสะอาดและความปลอดภัยครับ นอกจากประเภทแล้ว วัสดุที่ใช้ทำก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ แต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป อย่างไม้ก็สวยคลาสสิก แต่ก็ต้องดูแลดีๆ เรื่องความสะอาด โลหะ ทนถึกนำความร้อนเยี่ยม แต่บางทีก็ทำปฏิกิริยากับอาหาร พลาสติก เบา ถูก แต่ก็เจอร้อนจัดไม่ได้ ส่วนพวกเคลือบ non-stick ก็ใช้ง่ายสบาย แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เป็นรอย เห็นไหมครับว่าต้องเลือกให้เหมาะกับงานจริง ๆ แล้วถ้าจะเลือกซื้ออุปกรณ์ให้เหมือนโปรเขาเลือกล่ะ มีหลักง่ายๆ 5 ข้อให้คิดตามครับ 1. มันตอบโจทย์ที่เราจะใช้หรือเปล่า 2. มันแข็งแรงทนทานไหม 3. ล้างง่ายสะอาดหรือเปล่า 4. ปลอดภัยไหม และข้อสุดท้าย คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์ครบทั้ง 3 ชิ้นแล้ว ถึงเวลาเอามันมาต่อกันให้เป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วครับ เพราะอย่างที่บอกไป ความเป็นเลิศมันไม่ได้มาจากแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มาจากการทำงานร่วมกันของทุกส่วนนี้แหละครับ ลองดูความสัมพันธ์ในภาพนี้นะครับ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันหมดเลย พอเราเตรียมของได้เป๊ะ การคุมความร้อนก็จะง่ายขึ้นเยอะ ซึ่งการจะทำสองอย่างนี้ได้ดีก็ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมใช่ไหมครับ พอมีเครื่องมือดีๆ การเตรียมของเราก็จะเป๊ะขึ้นไปอีก มันวนลูปแบบนี้เลยครับ ดังนั้นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ ความเป็นเลิศในการทำอาหารที่มันสม่ำเสมอ มีประสิทธิภาพและปลอดภัยเนี่ย มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันมาจากการเรียนรู้และฝึกฝน ฝึกฝนทั้ง 3 เสาหลักนี้จนมันทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนวงออเคสตราเลยครับ ทีนี้พอรหัสลับมันถูกเปิดออกหมดแล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเสาหลักต้นไหนล่ะ ที่จะเป็นต้นแรกที่เราจะเริ่มลงมือฝึกฝนกัน